สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องไทยมังโคครับ
เจริญครับ
เราอยู่กันที่งาน เรารัก
วันนี้มา
รถเกี่ยวข้าวไทย ครั้งที่ 16 ครับ
ทั้งรถเกี่ยวและรถตีดินนะ
จังหวัดพิจิตร
คันแรกก็
และนี่ก็
เป็น
อู่ศิษย์เจริญการช่างครับ
รถเกี่ยว
คันนี้เป็น รถ เกี่ยวข้าวของทางอู่ศิษย์เจริญการช่างครับ
คือ เรียกว่าเป็น
ถัดมาก็จะเป็น
แรกของ
รถ
ที่เจริญการช่าง
ตีดิน
เป็นรุ่น ที่เจริญ
รุ่นนี้เป็นรุ่นศิษย์เจริญซูเปอร์บิ๊กครับ
ต้น
เป็นรุ่น ใหญ่ที่สุดของ รถ ตีดินศิษย์เจริญการช่าง
ภายในครับ
ภายในของรถ
แดง
ตีดินฮะ เป็น VIP สีแดงตัดดำครับ ส่วนนี้จะเป็น หางปั้นดิน ของศิษย์เจริญการช่าง
ไม่เป็น
อีกคันหนึ่งก็ จะเป็น รถเกี่ยวข้าวครับ แต่ตัวนี้ พิเศษครับ
ธรรมดาแต่เป็น
เป็น หัว ปรับระดับ
ระดับ
สามารถยกขึ้นลงได้ครับ
ได้ขึ้นลง เจริญการช่างครับ ช่างแก่ ไซส์น้อย ลพบุรี
สำหรับ ใครที่ต้องการหรือสนใจครับ ติดต่อ ได้ทางอู่ศิษย์เจริญการช่างครับ หรือช่างแก่ฮะ ก็ อู่ตั้งอยู่ อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีครับ
เราจัด
พามาดูเครื่องฮะเครื่องของรถเกี่ยวข้าว จัดเป็นเทอร์โบคู่ครับ ศิษย์เจริญการช่างครับ ช่างแก่ ไทรน้อย นนทบุรี